สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้เฮียป๋องจะมาที่วัด คือ ช่วงวันสงกรานต์วันที่สิบสามพอดี พระอาจารย์เขาก็นัดให้มาดูป้าย เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าป้ายเป็นยังไง จะสวยขนาดไหน พระอาจารย์บอกทีเด็ด เดี๋ยวจะไปดูว่าทำจากไม้พยุงแล้วเป็นยังไง
เนี่ยครับ การเขียน ตัวหนังสือก็เป็น handmade โดยลูกศิษย์พระอาจารย์นี่คือพระอาจารย์นะครับ การลง เครื่องเราเตอร์เนี่ย ก็เป็นเครื่องใหญ่มาเกต้า อย่างดีนะครับ หัวนี่ก็ นี่ตัวนี้ใช้หัวเก่าอยู่ ก็จะเจาะลงไปมันก็เหมือนเจาะมาสว่าน แล้วก็พอเจาะไปตอนนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่า ตัวเจาะเนี่ยมัน มันเป็นขุยนะเห็นไหมครับมันเป็นขุย คือมันเก่ามันไม่มีความคม ก็ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ในในถ้าเกิดจะทำตัวหนังสือมันไม่ละเอียด นี่เปลี่ยนแล้วครับก็ลองมาวัดดู แล้วก็มันจะคมทำให้ตัวหนังสือเรียบเนี่ยครับผม นี่ตัวเก่า มันก็จะมีคมสองสองด้าน เนี่ยครับตัวก็ สามร้อยกว่าบาทนี่นะครับตัวหัวหัวหัว ตัวหัวตัดตัวนี้นะครับ นี่พระอาจารย์ลองวัดแล้ววัดแล้ววัดอีกต้องให้มันระดับเดิมได้ คือความลึกของร่องก็ต้องเท่ากันนะครับเนี่ยครับ นี่แกะมาได้เยอะเลยครับผม ส่วนนกกระป๋อง ต้องคอยเลงเนี่ยพระอาจารย์ใส่หูดูดูสังเกตพระอาจารย์ใส่หู มันดัง แล้วก็พอ เราเผลอเนี่ยหูวิ่ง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 เลยครับหูเหมือนจะหูดับเลย นี่หยุดไปพักหนึ่งที่จริงประมาณสองชั่วโมงพระอาจารย์บอกประมาณสองชั่วโมงก็เสร็จ พระอาจารย์ต้องใช้เวลาเยอะ เพราะพอดีเขาพ่นทินเนอร์แล้วมันเมา ผมก็เมาเดินลุกไป ออกไปนะครับ แล้วก็ต้องสายตาก็ต้องดีรักษาเส้นไว้ให้ได้ เอาพอดีเส้นนะครับที่ร่างไว้ ขอบคุณลุงผู้ร่างด้วยนะครับ พระอาจารย์ ส่วนนกกระป๋องช่วงร่องลึกก็ดี ผมว่าจะไม่ไม่ไม่ทาสีไม่เก็บอะไร เพราะอะไรรู้ป่ะนี่ พระอาจารย์เก็บรายละเอียดให้ทีว่าตรงช่วงตัวหนังสือมันหายไปอะไร เนี่ยก็เก็บร่องให้เสมอโดยใช้หินเจียเป็นลูกหนูขัด ตัวขัดให้เสมอนะครับ ให้เห็นเป็นลายไม้ร่องไม้ นี่ก็ใช้ รถถังวิ่งให้มันเรียบทีใช้ลูกหนูเก็บข้างๆนะครับ ก็มีมาอุดมีอะไร
เป็นไงครับ คือ ที่เนี่ยเป็น แหล่งรวมช่างที่เป็นฝีมือการทำ พวกเกี่ยวกับของพวกนี้นะครับ พระอาจารย์แกก็ เป็นพระที่ยังวัยรุ่นและมีฝีมือด้านงานไม้การแกะสลักต่างๆ อืม โดยใช้เราเตอร์ในการแกะ ออกมาสวยงามครับ สวยงาม สุดยอด ขอบคุณพระอาจารย์มาก ขอขอบคุณครับฝีมือจริงๆครับ เป็น handmade ชอบครับ ชอบมากเลยจากเฮียป๋องแล้วครับผม ครับ ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย